มีไมตรีแชนแนลมาแล้วค่ะ วันนี้อยู่กันที่ถนนสนามจันทร์อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนเพชรเกษมขาเข้า
ค่ะ
เลยโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์มานิดเดียวเองนะคะซ้ายเข้ามาแล้ว
เลี้ยวคะ
เราจะมุ่งไปยังซอยที่ชื่อว่าซอยเสือดุค่ะ อยู่ทางขวามือเข้ามาประมาณกลางซอยเราก็จะถึงจุดหมายปลายทางวันนี้
และนะคะ
นั่นก็คือร้าน Homemade and Tasty ค่ะ เราจอดรถรับส่งกันบนถนนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เข็นเข้าร้านไปเลย ความที่ที่นี่เป็นร้านอาหารโฮมเมดนะคะ
ความ
ทุกอย่างก็เหมือนกับเราไปทานในบ้านเพื่อนสำหรับวีลแชร์ที่สะดวกก็จะเป็นที่นั่งในซุ้ม
สำค่ะ
แต่ต้องผ่านบรรดาตู้เค้กแล้วก็ต้นไม้น้อยใหญ่ไปก่อนนะเจ้าของบ้านน่ารักมากค่ะ
ค่ะ คะ
มีอุปกรณ์ช่วยเหลือสำหรับวีลแชร์ด้วย เป็นตัวอย่างที่ดีของอีกหลาย
เป็น
ๆ ร้านที่ยังไม่ได้ทำทางลาดวันนี้มีเพื่อนคนพิเศษมารับประทานอาหารด้วยค่ะ
นะคะ
อาจารย์บอยนั่นเอง และมาดูใน part ของอาหารกันนะคะ สลัดแซลมอนย่างค่ะ มาแบบอลังการมาก ๆ เลยขึ้นชื่อว่าเป็นร้านอาหารโฮมเมดที่ใส่ใจสุขภาพนะคะ
ที่นี่
ตามมาด้วยซาลาเปาสูตรพิเศษของเจ้าของร้านค่ะ หมูสับมันม่วงถั่วเหลืองฟักทอง
ค่ะ
น่าทานทุกไส้เลย แล้วก็ขอบอกว่าอร่อยมาก แป้งดีมาก วันนี้เจ้าของร้านมาต้อนรับเราอย่างดีเลย
ค่ะ
น้องอุ่น
ค่ะ
น้องเอ๋ย น้องอิ่มนั่นเองนะคะรายการต่อมาอันนี้เด็ดมากค่ะ
คะ
สตูซี่โครงหมู ที่นี่เคี่ยวซอสเข้าเนื้อดีมากๆค่ะ
ที่
ที่สำคัญคือ
ค่ะ
no MSG ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ จานต่อมาคือเกี๊ยวซ่าค่ะไส้หมูแน่นมาก
ค่ะ
แล้วก็ถึงเครื่องมากๆ จริงๆมันจะอวยทุกอย่างไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าต้องพูดค่ะ เพราะว่าอาหารที่นี่เขาดีจริงๆ อย่างน้ำพริกปลาทูที่เสิร์ฟพร้อมกับตะกร้าผักใบนี้รสมากค่ะ ตัดเลี่ยนได้โคตรเจ๋งเลย ส่วนเมนูนี้เป็นเมนูใหม่ล่าสุดของทางร้านนะคะ
ส่วน
สเต็กปลาทอดมันอบชีส เสิร์ฟพร้อมกับโยเกิร์ตครีมซอสด้วยนะคะ เจ้าของร้านบอกว่าต้องดื่มสมูทตี้ mixed berry ของเขานะคะ เข้มข้นรสชาติจัดจ้านอร่อยถึงใจที่สำคัญแก้วใหญ่มาก และขนมในมือนี้ก็โฮมเมดเหมือนกันนะคะ ชีสเค้กผลไม้สดนั่นเอง ชีสเค้กเนื้อเนียนนุ่มค่ะ
ชิ
อร่อยหวานน้อยนะคะ อิ่มหนำสำราญแล้ว น้องอุ่น น้องเอ๋ย น้องอิ่ม และป๊าป๊าก็มาบรรเลงเพลงให้พวกเราฟังค่ะ
เราไม่เก็บ
และทั้งหมดนี้พวกเรารู้สึกอบอุ่นใจมากๆเลยสำหรับการต้อนรับที่น่ารักของครอบครัวโสพลพงษ์พิพัฒน์ค่ะ และในมื้อเย็นนะคะ พวกเราก็จองโต๊ะไว้สำหรับวันเกิดของน้องนายมื้อนี้ก็อร่อยจัดเต็มเหมือนเดิมค่ะ
ไม่
นี่คือข้าวหมูทอดนะคะ โฮมเมดโฮมใจ ข้าวที่นี่ก็สวยแล้วก็นุ่มมากค่ะ อยากจะโชว์อันนี้ค่ะ เรียกว่าแกงเห็ดแครงใครเคยทานบ้างไหมเอ่ย
แป้ง
มีไมตรีทานครั้งแรกเลยค่ะ และจานต่อมาคือเบอร์เกอร์หมูเพิ่มไข่ดาวแล้วก็เพิ่มสับปะรดด้วย ตามมาติดๆกับซุปผักโขมค่ะ สีสวยแบบสุดๆเลย แล้วก็ต้องมาคู่กันกับผักโขมอบชีส ที่โปะชีสมาตุ้มๆหอมมัน เสิร์ฟมารัวๆกับสปาเกตตี้ขี้เมาไก่ค่ะ
อ่ะ
แถมด้วยสปาเกตตี้คาโบนาร่าอีกจานหนึ่งครีมซอสคือสุดยอดไปเลยค่ะ พวกเราปิดที่สลัดไก่ย่างจานอลังการจานนี้นะคะ ผักผลไม้มาทั้งสวนเลยค่ะถึงเวลาเฉลิมฉลองวันเกิดสุดหล่อแล้วค่ะ
แล้วก็ เป่าเลย
ขอบคุณครอบครัวตัวหนอที่ให้เกียรติเราสองคนร่วมโอกาสพิเศษนี้ด้วยนะคะ วันนี้ดีงามมากค่ะทั้งอาหารและสถานที่นครปฐมอย่าลืมร้าน
คะ มานะ
Homemade and Tasty นะคะ การันตีอยู่มา 11 ปียาวนานคู่คนนครปฐมค่ะ ถึงจะเป็นร้านของรุ่นพี่แต่เราก็รีวิวตามจริงนะคะของร้านคนสวยเก่งมากๆเลยค่ะก่อนจากขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีไมตรีแชนแนลไว้ด้วยนะคะ
เจ้า ค่ะ
เราจะไปทุกที่ที่วีลแชร์ไปได้ค่ะ
คะ